ว่า
ครับ
เอาบาดนี้กราบ
ไปเก้าวัดก็เชิญชวนบอก
บอกบุญเหรอครับพระอาจารย์
บอกคุณก่อน
อืม
กราบนมัสการค่ะ
อ่าสาธุ ดูช่องนี้เลย
เป็นบุญยิ่งใหญ่บ่ปู่
<chuckles>
งาน
บุญใหญ่บ่ค่ะ
บุญก็คือทุกเขตทุกปีนั่นแหละก็คือเฮ็ดเข้าพรรษามันก็ว่ามี เทียนเข้าพรรษามาถวายก็มีเทียนน้อยเรียกเทียนใน
อ๋อสามอ๋อเทียนเข้า
อืม
แม่นเทียนในรอเทียนรอรอเทียนเข้าพรรษาแหม
พรรษาค่ะเอฟซีท่านใดจะถวาย
ครับ
พอเทียนเสร็จแล้วบัดนี้ก็สิ เย็นในมันเข้ามาเบิดเร็ว
ค่ะ
ก็เลยว่าใส่แห้งศรัทธาแห้งง้อมเพื่อมีขี่เทียนขี่เทียนมารวมกันเทบูชามีการ
อืม
อ่าบวงสรวงมีการรำเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีการ รอเทียน อ่าใครอยากมาร่วมด้วยช่วยกันกันมาอ่าแต่ให้โอกาสถวายเทียนของพรรษา
อืม
ปีนั้นเป็นบ้านหัวแจงมาถวายเทียนน้ำมันได้ตัวไม่ออก หนึ่งนี่นี่บ้านมันมันบ้าน
ค่ะ เขามาถวายเทียนนำ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ความยาว
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ความยาวเขาก็เลยได้
อืม
ของเรานำมาสิบสามคนได้เบิดเลย
เอาเมื่องวดที่แล้วออกหกเก้าศูนย์เลยเหรอครับพระอาจารย์ครับ
โอ้ได้เขา ดูเป็นหกศูนย์นี่แหละ <coughs> ก็เลยเป็นหกเก้าศูนย์เลยตีเป็นสามตัว
โอ
หก้กับเก้าก็บอกว่าหก ศูนย์เก้าแหละแล้วกลับกันหกเก้าศูนย์
อืม
<coughs> ก็โยมเขาได้
ครับ
มัน
งวดนี้อะไรนะว่ารถบัสรถบัสอะไรครับ
เอออีหยังรถบัสจ้ะปู่
วันนี้ก็ <coughs> ถ้าได้อยากใช้รถบัสนะ
อืม ขนเงินเป็นรถบัสได้บ่ค่ะ
<chuckles>
อืม
โอ้
พาโยมไปเที่ยว
<chuckles>
พาโยมไปปฏิบัติธรรม <coughs> ก็ตามบารมีนั่นแหละ
ครับ
อ่าพาโยมไปเที่ยวไป ปฏิบัติธรรมไป
อืม
ให้ดึงอ่า สายบุญมาดึงสาย ผู้โศกผู้หมานมา
ครับ
ค่ะปู่สร้างหยังค่ะช่วง
พยายามมี หอระฆัง
หอระฆัง
หอระฆังถึงชั้นที่สองแล้ว
ครับผม
มันจะจอมขึ้นโค้งจอมหน้ามุกสี่ชั้นแล้วก็จะเฮ็ด ลายทำไมลงลายลงบุกง
อืม
อ่า
ขอบคุณค่ะบางท่านก็เพิ่งเข้ามาเนาะ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าสร้างสร้างสร้างคนละสร้างเนี่ยสร้างลายกับสร้างเกณฑ์นี่คนละอัน
ครับ
หอระฆังนี่บ่ทันแล้ว
คนละคน หอระฆังนี่เจ้าภาพเขางบสามแสนแต่เจ้าภาพเขาว่าจะไม่ขายที่ได้ เขาจะขายที่อยู่แล้ว
เขาบุญไว้บ่จ้า
เขาจะขายที่แสนสามห้าไร่
ครับ
อืมย่าสินเฮียนเฮาเป็นจั่งใดปู่ย่าสินลามเฮา
ยาติ่นรามเนี่ยก็เพิ่นก็มาบอกอยู่
ค่ะ
อันนี้เขียนเลขใส่นั่นละ มันนี้ว่าจะมาเอามื้อนี้ละ ตัดสินใจมื้อนี้เลย
วันนี้จะทำพิธีเลยใช่ไหมครับ
ทันทีเลย
ค่ะ
อีกอีกเวลาอีก
อืม
ให้ย่า
สักหน่อยนะครับเนาะ
อ่าอ่าอ่าใช่
ให้ย่าสินลามซอยสร้างวัดเนาะค่ะเนาะ
แน่แน่
ตั้งแต่กี้คือถือ
ครับ
แน่
กันดูแม่นบ่ค่ะเลย่าสินลามนี่
มันเป็นจังซี่เด้คันว่าตามหลักคนบางคนบางคนบางสาก็มาบางคนบางที่ก็เอาเสียกผีเพิ่นมาไว้นี่บางคนเอามาไว้นี่บางเที่ยก็มันก็ด่ากันนะพลภูมิอะนะ
อืมอืม
อืม
กับย่าสินลามน่ะ
คือคนน่ะ ภูมิกูภูมิมึงสินะ
จ้ะ
กูบอกมึงก็ต้องบอกกูนะเลยแยกออกจากกันไปละ
ก็เลยแยกให้เพิ่นบอกต่างหาก
เอาที่ไปบอกคนอื่นคือแยกกันไปเด้ดิ
ครับผม
อืม
บางใดบางใดเคยเอาไปเอาบางอย่างถือเคยเอาน่ะที่บางอย่างก็ถือเคยไปเอาน่ะ
อืมภูมิภูมิแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
แม่น
แต่วันนี้จะทำพิธีอยู่ที่วัดเลยนะปู่เนาะ
ที่วัด
ตอนแรกว่าจะไปวัดล้าง
ความมีปัญหาอะไรไป
โอ้ครับผม แต่ว่าที่วัดเราก็แม่นเนาะพระอาจารย์เนาะ
อืมเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงฝนตกคนจะมาปลูกมันหลายนะ
ครับ
คนดูคนเยอะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ก็จะ
อ่า
ทำพิธีนะครับ
บัดนี้ กะ ฝันนี่ดอกมาเนี่ย
อืม
มันเป็นไดมา
ฝันจั่งใดจ้า
เออ
ก่อนผลดีมานี่ล่ะ
พระอาจารย์ฝันว่าไงครับ
ก่อนผลดีมานี่ล่ะ มานี่แล้วโอ้ยเป็นว่าท่าน บางคนก็ได้เงินได้ทองนี่ดอกท่านถือกี่ดอกพากันเริ่มยาเริ่มปูประท่านว่าบ่ได้กิน อัน เขาหมากหลักอันหมากผู้น้ำแน่เพิ่นว่าบ่ได้กินหมากไม้ผลหมากผู้เราให้แก่ตัวน้ำเด้ท่าน
บ่มีไผถวาย
แม่นบางคนได้ก็ไปตัวว่าบ่ได้จังซี่นะ
อืม
อืมอ่าบัดนี้คนก็เรียนมาถวายเพิ่นอยู่บ่ถือกันเที่ยวคนนั้นบ่ถือเลยคน
ครับ
คันบ่าวว่าบ่ให้ให้เพิ่นเลยบ่ถือเลยเด้ บัดนี้ผู้ใดถือเขียนชื่อไว้ให้ก็ถืออยู่เด้ล่ะผู้เขียนชื่อไว้
อืม โอ้
ก็ถือแต่ผู้เขียนชื่อไว้แหละ
ถ้าเกิดมาเขียนชื่อไว้จะถูกเลขเหรอครับ
อ่า แม่น
ส่วนมากคนที่
คือเฮาบนไว้
โอ
อืม้มา
บนไว้ ผู้ให้มากก็บ่ค่อยถือหรอกก็ว่าเที่ยมันได
มื้อนี้ ผู้ใดถือก็หมากพลูบุหรี่เด้อให้ย่าสินลามบ่ค่ะ
เออเฮาก็บ่ได้ว่าอ่าแม่ แม่นให้เพิ่นเพราะว่า
มาถวายเพิ่นแค่เป็นอันเครื่องสัง
มาก็มาเลี้ยงก็มา
เครื่องอันบูชาเนาะ
เลี้ยงเสร็จแล้วก็มาเข้าเพิ่นต้นมันมาเข้างาน
อ่า
อืม
อ่าดีใจอยู่
นี่ก็กำลัง จุดธูปเนาะพระอาจารย์เนาะต้องบอกกล่าวก่อนใช่ไหมครับ
แม่น
สมมติว่าใครอยากมาขอโชคก็ มาเขียนชื่อไว้บนนี้เหรอครับผม
อืม
อืม อ่ะช่วงที่เราก็กำลังจะทำพิธีกันเนาะ ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม
เออตั้งใจไว้ว่าจะมาถือเรียกมาเฮ็ดให้เพิ่นนี่ก็คือตั้งศาลเพิ่นไว้คือ ตั้งใจไว้เลยถ้าถือปั๊บเนี่ยก็คือมาเฮ็ดเลยนะ
ครับ โอ้ถ้าถ้าถูกนี่คือมาทำเลยเหรอครับ
อืม
ตั้งศาลเลยนะคะ
ถ้าไปตั้งใจไว้นะ
คันถือกเนาะ
เดี๋ยวในน้ำมนต์นี่เห็นในน้ำมนต์เราเอาเลย
ค่ะเอฟซีก็
ถ้าเห็นน้ำมนต์นี่คือเอาเลย
จิตเด้อเบิ่งไผเบิ่งมันก็ได้เนาะปู่เนาะ
อ่าถ้าเห็นในภาพเอาเลยเห็นตัวอะไรก็เอาเลยไม่ต้องถามไม่ถามช่องก็ได้เอาเลย
โอ้โอ้
คือดวงตัวเองดวงตัวของอ่ะนะ
ครับ ถ้าเกิดเห็นนี่ก็คือว่า ไปหยิบลอตเตอรี่เลยเนาะพระอาจารย์เนาะ
เตระเทจะคาเมตุนะคะเนเกปตุมิเกเตภูมาจันเทวาจระยินยันยักขคันทัปปนาคา จิตตันตาสันติเกยังมุนิปตนังสาทโวเมตุนตุธัมมัสสวนะอาโลตมันตา ธัมมัสสวนะโลตัมตาธัมมัสสวนะกาโลอายัมปทันตา สาธุสาธุจิบิโสภะคะวาภุขาขออัญเชิญเทพเท่าเหล่าเทวาขอเชิญพระพุทธเจ้าขอเชิญพระ โดยสมเด็จพระมามุเจ้าทรงพระองค์มาเสด็จลงมาขอเชิญพระพุ่มพระพายขอเชิญพระนารายณ์ขอเชิญ พระเนกราชทั้งหลายลงมาปฏิฐานประทานพรเพิ่มพลังศรัทธาเพิ่มพลังบารมี กำลังศรัทธากำลังบารมีกำลังเสริมดวงลาภโชคลาภมหาโชคลาภเถินจิตจิตตังวิจิตตังสมิตมินาสังสีโมพระมาเดมะเทวามีมะมันโยมะโยเพ่งเพ่งบาปาหาหรือเพ่งเพ่งบาปาหาหรืออิตังจิตตังมะ ทุกคนน้อมล้อมมาจาถีขับของน้อมล้อมมาถีเงินทองห้อมล้อมนะจาถีถี ผู้ข้าขอเชิญ ญาสินลามขอเชิญปู่จำขอเชิญ พ่อทาสีเมธาสาขอเชิญนางลำพอลำ ขอเชิญ ผีผูกคอตายบ่จะเป็นแม่ จำปูที่ตายไปสองสามคนนั่นแล้วก็ยังผู้นี้ที่จะบอกอยู่นี่คือ ยังผู้นี้อยู่เส้นเดียวจะบอก คือหัวก่อนหกศูนย์บอ ถ้าบอกว่านี้ได้ก็คือให้ได้เป็นเลขออกมาคือหัวก่อนหกเก้าศูนย์หกสามศูนย์หกเก้าศูนย์หกสองศูนย์เด้อ สาธุ นะ
อืม ครับผม อันนี้ อาจารย์เชิญเชิญมาเลยใช่ไหมครับ
เชิญมาเลย ให้มันสุดเลย เขี่ยวมาก็ ให้สุดถ้าสุดปุ๊บเราบอกเลย
ครับ ถ้าเกิดหยุดนี่คือแสดงว่าใช่แล้วใช่ไหมครับ
แม่แม่แม่เป็นบอกเลย
โอ้
เหมือนตัวนี้เลยวันแรกเลย
ครับ
วัวจุดหกเก้าอยู่เลย
อืมพระอาจารย์บอกว่ากลัวจะเป็นหกเก้านะครับผม นี่นะฮะตัวเลข มันหนึ่งหกหรือหกเก้านี่ฮะ
ปู่ เดี๋ยวรอปู่สรุปปู่ก็บ่ทันมั่นใจ
เนาะ อืมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม เอฟซี
อืม
รอสักครู่เนาะ
เพิ่นว่าคันมีโชคมีลาภปัญญาเพิ่นอยากภูมิเจ้าที่เพิ่นอยากขอหมากพลูบุหรี่ นะคะทางปู่ก็อยากได้เทียนเข้าพรรษาเนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นส่วนมากอะ รอบนี้เลขสวยอยู่เนาะปู่
หยุดนะหยุดนะ
ครับ
ค่ะ
อายุเปล่า
เทียนหยุดแล้วนะคะ เทียนหยุดแล้วคือรอบที่สามเลขสวย
นี่เรียกยากเยอะยากเยอะ
ย่าสินรามเนาะค่ะสิตั้งศาลให้ย่าใหม่บ่จ้ะ
แม่น
อ๋อ อาแต่ผู้ใดมีสีเด้อค่ะศาลย่าสิพังแล้วเนาะค่ะ เป็นศาลใหม่คันผู้ใด
สุขปัจจาสุขาพยปัจจาสัพพะสเปปิตังตังตัง
ตั้งจิตอธิษฐานเอาได้โชคได้ลาภปู่สิให้สร้างหอให้ย่าใหม่ย่าสินรามเป็นภูมิเจ้าที่อยู่นี่ปู่
ตังตัง
สรุปเป็นตัวไหนครับพระอาจารย์ครับผม
เรียกง่าย เก้า
เก้า
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
อืมตัวเดียว
ตัวเก่าบ่ค่ะ
ตัวเดิมเหรอครับ
อ๋อเก้าหกหรือว่าหก สองตัวเก้าหก
เก้าหก
อืม เขียนเลยเก้าหก
สองตัวเก้าหก
บ่ต้องเก้าหกศูนย์บ่ต้องเยอะ เอาหกหกอ่ะ
หกหก
อืม
อันนี้คือสรุปนะครับเนาะ
นี่ถือว่าค่ะปู่
รองเจ็ดศูนย์
ลองเจ็ดศูนย์ เลขเชือกนี่คือเจ็ดหกใช่ไหมครับ
เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหกคือเลขเชือกนะครับ
ตัวเดียว
ญาณในการรับชม
หกสามหกสี่รองเลย
อ่ะอาจารย์เขียนเลยครับนั่นแหละ อันนี้คือเลขเชือกเนาะ
แล้วแต่ใครเห็นนะใครเห็นในเรียมมนต์ก็เอาเลยนะ น้ำมนต์
เอาไปฉีกออกทำไมเนี่ย
หกศูนย์ เลขย่านะหกเก้ากับหกศูนย์
จะได้เขียนใหม่
สามตัวก็เขียนไปเลย
โอ้ย
แล้วแต่จะทำ
ไม่พาสมุดไว้
อันนี้คือชุดชุดรวมเนาะ
จุดเดียวเอา
พระอาจารย์ครับ
วงกลมไว้เอาเลย
มีทั้งเลขย่ามีทั้งเลขเชือกนะครับผม
เนี่ยรวมกัน ไม่ใช่จะบอกทุกตัวเด้อันไหนวงกลมเอานั้น
อืม
วงกลมตัวนั้น
ครับ อันนี้เป็นเลข ขันน้ำมนต์เนาะพระอาจารย์เนาะ เลขขันน้ำมนต์นะครับผมก็ให้ช่วยๆกันแปลดูนะครับ เพราะมันบางคนอาจจะตีไม่เหมือนกัน
อันนี้ปู่ก็จะไว้บนนี้นะ
ครับ
ใช้จุดไว้นี่ให้ถูก
ครับ
หมุนไปลุกครึ่งออกครึ่งนั่นละออกเก้าศูนย์อันนี้ครึ่งเริ่มออกอีกนี่ หกเก้า หกสองเจ็ดศูนย์
ครับสรุปแล้วนะครับ เลขเชือกกับเลขย่าสิ้นลามรวมกันนะครับ
เบิ่งจังไดก็เลขหกเก้าหกศูนย์เนี่ย
หกเก้าหกศูนย์
ผู้ใดว่าซื้อวันนี้ให้ว่าเขา
อืม